กัณฐกะอัศวราช อดีตม้าทรงในวันเสด็จออกมหาวิเนศกรม ม้ากัณฐกะเป็นสหชาติ เป็นพระราชพาหนะ ในคืนเสด็จออกผนวด ตายแล้วเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญาม้ากัณฐกะ กัณฐกะอัศวราช เป็นหนึ่งในเจ็ดสหชาติ คือเกิดวันเดียว ปีเดียวกับพระโพธิสัตว์ คือเจ้าชายสิทธัตถะ ในคัมภีร์อรรถกถาเล่าถึง กัณฐกะ3 ตอน คือ 1. ตอนเป็นสหชาติ 2. ตอนที่พระโพธิสัตว์ขี่ออกจากกรุงกบิลพัส ในราตรีวันเพ็ญ15 ค่ำ เดือน 8 และตอน 3 ตอนตายแล้วเกิดเป็นเทพบุตร ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก่อนเสด็จออกจากปราสาท ในค่ำคืนนั้น เจ้าชายสิทธัตถะ ตรัสบอกให้นายฉันนะ ไปจัดเตรียมม้า นายฉันนะ ไปที่โรงเลี้ยงม้า เห็นพญาม้ากัณฐกะ ยืนอยู่ในโรงม้านั้น แสงประทีปน้ำมันหอม ส่องสว่าง ให้นายชนะมองเห็นม้า เขาคิดว่า วันนี้ เราจะจัดม้าตัวนี้ ถวายแด่พระลูกเจ้า แล้วจัดการติดตั้งอุปกรณ์ สำหรับนั่ง และสวมใส่เครื่องประดับม้า ม้ากัณฐกะ รู้ได้ทันทีว่า วันนี้เขาตกแต่งเรา แตกต่างจากวันก่อนๆที่เคยใช้เราเที่ยวประพาสอุทยาน วันนี้พระลูกเจ้าของเรา คงประสงค์เสด็จออกมหาวิเนศกรมเป็นแน่แท้ แล้วดีใจ เผลอส่งเสียงร้องดังลั่น หมู่เทวดา ต้องช่วยกันปิดกั้นเสียงม้าไว้ มิให้ใครๆได้ยิน พญาม้ามีความยาว วัดจากคอได้18 ศอก ความสูงก็เหมาะสม กับความยาว เป็นม้าที่มีพละกำลังมาก สีขาว ปลอดดุจสังที่ขัดดีแล้ว พระโพธิสัตว์ เสด็จลงมาจากปราสาท เสด็จเข้ามาหาแล้ว ตรัสกับม้าว่า พ่อกัณฐกะ คืนนี้ เจ้าจงช่วยส่งเราข้ามฝั่ง เราอาศัยเจ้าแล้ว เมื่อได้เป็นพระพุทธเจ้า เราจะยังโลกพร้อมทั้งเทวโลก ให้ข้ามฝั่งด้วย แล้วเสด็จขึ้นทรงม้า เสด็จถึงริมฝั่งแม่น้ำอโนมาแล้ว พระโพธิสัตว์เสด็จลงจากหลังม้า เปลื้องผ้าอาภรณ์ และเครื่องประดับ ส่งให้นายชนะถือไว้ แล้วตรัสว่า เราจะบวช เธอจงนำเครื่องทรง และม้า กลับไปยังพระนครเถิด ทรงปลงพระเกศา และพระมัสสุ แล้วทรงนุ่มห่มผ้ากาสาวพัส ที่พระพรหมนำมาถวายแล้ว ตรัสสั่งให้นายชนะกลับไป นายชนะร้องไห้ ถวายบังคมแล้ว เดินจูงม้าเดินออกไป ส่วนพญาม้ากัณฐกะ ได้ยินตรัสสนทนากับนายชนะแล้ว คิดว่า เราจะไม่ได้เห็นนายของเราอีกแล้ว ก็มีน้ำตาไหล เดินตามนายชนะ ไปพ้นสายพระเนตรของพระโพธิสัตว์เท่านั้น ม้ากัณฐกะ ก็หัวใจแตกสลาย ตายแล้วอุบัติเป็นเทพบุตร ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านว่า ม้าได้ฟังพระโพธิสัตว์ จะออกบวช เพื่อบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ จึงเกิดความปิติโสมนัส ที่ปราศจากอามิส ตายแล้วจึงเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทิพยวิมานของกัณฐกะเทพบุตร เป็นสถานที่น่าลื่นลม ตกแต่งด้วยแก้วไพฑูรย์ ทองคำ แก้วผลึก เงิน เพชรตาแมว แก้วมุกดา และแก้วทับทิม คือรัตนะทั้งเจ็ด มีสาโบกกรณี มีปลาจำนวนมากแหวกว่ายอยู่ ดารดาษไปด้วยดอกบัวต่างๆ มีนางเทพอัปสร แต่งองค์สวยงาม คอยบำรุงบำเรอ ต่อเมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสรู้และประกาศพระศาสนาแล้ว สมัยหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะ ท่องเที่ยวมาในดาวดึงส์ กัณฐกะเทพบุตรเห็นแล้ว เข้ามาไหว้แล้ว ยืนประคองอัญชลีไว้เหนือศีรษะ พระเถระ ได้เห็นทิพยสมบัติ แล้วถามถึงกุศลกรรม ที่เทพบุตรกระทำไว้ กัณฐกะเทพบุตร ดีใจเล่าความเป็นมาของตน ให้พระเถระฟังว่า ข้าพเจ้า คือกัณฐกอัศวราช สหชาติของพระโอรส ของพระเจ้าสุทโธทนะ กรุงกบิลพัส พระราชโอรส คือเจ้าชายสิทธัตถะ พระพุทธเจ้า เสด็จออกมหาวิเนษกรม เพื่อพระโพธิญาณ ในตอนเที่ยงคืน พระองค์ ทรงใช้ฝ่าพระหัตถ์อันอ่อนนุ่ม และพระนขา มีลายตะข่ายค่อยๆตบขาข้าพเจ้า และตรัสว่า พาไปสิสหาย เมื่อเราบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ อันอุดมแล้วจะยังโลกให้ข้ามโอฆสงสาร คือสังสารวัฏดุจห้วงน้ำใหญ่ ข้าพเจ้า ได้ฟังดำรัสนั้นแล้ว เกิดความร่าเริงอย่างมาก ครั้นรู้ว่าพระศากยบุตร ผู้มียศใหญ่ ประทับนั่งบนหลังของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้า มีใจเบิกบานแล้ว นำพระมหาบุรุษ ไปถึงแคว้นของกษัตริย์เหล่าอื่น เขตแดนของพวกเจ้ามัลละ แคว้นมัลละ เมื่อพระอาทิตย์อุทัย พระมหาบุรุษ มิได้ทรงอาลัย ทรงละทิ้งข้าพเจ้า และฉันนะอมาตย์ แล้วเสด็จหลีกไป ข้าพเจ้า ได้เลียพระบาททั้งสอง ซึ่งมีพระนขาสีแดง ของพระองค์ แล้วร้องไห้ มองดูพระมหาวีระ ผู้กำลังเสด็จไป เพราะไม่ได้เห็นพระศากยบุตร ผู้ทรงสิรินั้น ข้าพเจ้า ก็ป่วยหนักและตายอย่างฉับพลัน ด้วยอานุภาพแห่งบุญนั่นแหละ ข้าพเจ้า จึงมาอยู่ในวิมานทิพย์นี้ เป็นสถานที่เพียบพร้อม ด้วยกามคุณทุกอย่าง ในเทพนครนี้ ท่านผู้เจริญ ถ้าพระคุณเจ้า ไปยังสำนักของพระศาสดา ขอพระคุณเจ้า จงกราบทูลถวายบังคม ตามคำของข้าพเจ้าด้วยเถิด ต่อมา เทพบุตร ก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ฟังธรรม ได้บรรลุธรรมจักษุ เป็นพระโสดาบัน